ค่ะ อึ่งที่สาวอยู่หามาได้เด้อค่ะนะคะ เก็บเห็ดปวกเนาะ ภาพนิ่ง อืมกบทำไมก็หูกินเลยไปไปไป สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอีสานโคราชหากินค่ะ วันนี้บ่าวกบกับสาวยุมาไต่เขียดเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ กำลังออกมาเด้อค่ะ มาลุ้นนำกันเด้อค่ะว่าสิหมานบ่ค่ะ พี่น้อง บ่าวกบเห็นอึ่งแล้วเด้อค่ะ ค่ะ จะให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ เป็นลักษณะแบบไหนค่ะ อึ่งย่างมาไปกบ
ไปขายของส่องเหอะ
นะ
เออเออ
นี่ค่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ แต่หาหกตัวแล้วเด้อค่ะ มาลุ้นนำกันเด้อค่ะ พี่น้องได้ละจ้ะ จ้ะ ค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ อึ่งค่ะ ค่ะ สาวอยู่กับหมาหลายโตเด้อค่ะ ค่ะ โอ้ท้องอ้วนเด้อค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ได้หลายโตแล้วเด้อค่ะ ค่ะ พี่น้อง บ่าวกบว่าพอยเด้อค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หลายโตเด้อค่ะ ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ มาโชว์จักหน่อย ค่ะ หลายโตเด้อค่ะพอได้ต้มมาได้ค่ะ มาลุ้นนำกันนะคะ พอยเด้อค่ะ อีกต้นหนึ่งเด้อค่ะ ค่ะ โอ้วันนี้สาวอยู่หมานเองเด้อค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ หลายๆตัวเด้อค่ะพ่อได้ต้มแล้วค่ะ ค่ะ เจอเลยค่ะ เด้ออึ่งค่ะวันนี้หมานอึ่งหลายโตเด้อค่ะ
นี่สองตัวตัวหนึ่ง
ไหน
นี่ตัวหนึ่ง
ไหน
สองตัว
อยู่ตรงไหนตัวหนึ่ง
นี่โอ้มาตามไปเลย
ค่ะ พี่น้องเอ้ย สองโต้เด้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ค่ะ หมานสองโต้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ บ่าวกบว่าพ่อยเด้อค่ะ
อู้นไป
ออกหลายเด้อค่ะ อึ่งมื้อนี้ค่ะ สาวอยู่ก็จับได้พ่อต้มมาเด้อค่ะ ค่ะ
อืมตัวนึงอืมอืมอืม
อืมพี่น้อง
โอเค
อยู่ในนั้นนะ
อืม
พี่น้อง เห็นบ่ค่ะนะอืมค่ะ อยู่ในหนาม <laughs> ค่ะ
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ หลายโตเด้อค่ะ
อืมไหนสองตัว
ไป ค่ะบ่าวกบว่าพอเด้อค่ะสองโตข้างหน้าค่ะมื้อนี้อึ่งออกหลายเด้อค่ะ
ฝนตกเมื่อวานนี่
มาจับในกันเด้อค่ะ หมู่บ้านฝนตกแห้งเด้อค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่เขียดวะเขียดเขียด
เขียด เขียดเด้อค่ะนี่วิธีบ่าวกบคุบเขียดเด้อค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ค่ะ เขียดจะกระโดดเข้าไปในกระปุก ค่ะ
อืมออกจ้อย
โอ้บ่ได้ค่ะ ออกแล้ว อืมสีหมานตะอึงแล้ววันนี้
อืมตัวนี้ไปละตัวนึง
ไปแล้วไปมาตัวหนึ่ง
ไปแล้ว
โอ้ ไปเร็วเดี๋ยวไปเร็วเนาะนี่ค่ะ หาเขียดหาอึ่งแบบนี้แหละค่ะ ตามถนนเด้อค่ะ หาพี่พาน้องเบิ่งเด้อค่ะบ่าวกบเอาผอยเด้อค่ะ โอ้ วันนี้หมานตะเขียด เอ้ยอึ่งไหน อืมพี่น้อง อยู่ไต่ใบไม้เด้อค่ะนี่ค่ะหมานจริงๆค่ะวันนี้
อืมตัวนึงอืมตัวนึง
นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืมตัวนึงอืม
ค่ะ พี่น้องมานี่แล้วค่ะ โอ้ ออกหลาย เห็นว่าค่ะพี่น้องในเบิ้งเด้อค่ะ ค่ะ อืมพี่น้องหลายโตเด้อค่ะให้เพิ่นเบิ่งอืมพี่น้องนี่ค่ะ เดี๋ยวเออเออพอไปค่ะพอแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ มาดูการจับอึ่งเด้อค่ะ วันนี้หมานคักหมานเนเด้อค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมตัวนึงอืม
ค่ะ นี่ค่ะให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อค่ะอึ่งเป็นลักษณะแบบนี้เด้อค่ะจับโป๊ะโอ้ยหมานคักหมานแน่หมานอีกแล้ว
เขาเรียกอึ่งยาง
อึ่งย่างเด้อค่ะนี่เป็นอึ่งย่างเด้อค่ะหมานคักหมานแน่มื้อนี้เนาะ น้อง อึ่งย่างเด้อค่ะนี่นะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเขาเอิ่นอึ่งย่างค่ะ อืม ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้เด้อค่ะอ้วนตุมุ ค่ะ พี่น้อง หลายๆโต้เด้อค่ะนี่นะอืมค่ะ ค่ะ พอยแล้วค่ะต้นหนึ่งค่ะ ไหน
เป็นอีกแล้ว
ตรงไหนเนาะค่ะเดี๋ยวมองหาเดี๋ยวก่อน บาวโกบาวพลอยต้นหนึ่งค่ะ
อืมอืมอืม
อืมอยู่ไตนี่พี่น้อง ค่ะ อึ่งย่างค่ะอ้วนตุ้มมุเลยค่ะโอ้ <laughs> หมานแล้วค่ะวันนี้ ยังเนี่ย
นี่เราค่อยดู
ค่ะ พลอยเด้อค่ะ
เขียดตัวหนึ่งตัวหนึ่งเขียดอีกหน่อยจะ
อึ่งน้อยเด้อค่ะนี่นะต้นน้อยเด้อค่ะ น้อย <laughs>
เขียดครับเขียด
ค่ะ ปลากบคุบเขียดเด้อค่ะ ลักษณะแบบนี้เด้อค่ะ
อืมหลุดจ่อย
ว่าได้ค่ะรุดอีกแล้วค่ะ
หลุดขามัน นี่ปวดจากกองฟางเขาหน่อย อืมอืมอืม
ได้แล้วค่ะอึ่งอีกต้นหนึ่งค่ะโอ้ วันนี้สาวอยู่หมานตะอึงค่ะเขียดบ่ปั้นใดค่ะ เห็นบ่ค่ะ <laughs> ไหน บาวโกบาอึงต้นหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ ต้นหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อเด้อ ต้นหน่อยเด้อค่ะ <laughs> ตุนน้ำกันเด้อค่ะ
อืมเขียดวะ
โผล่แล้วค่ะ
อืมเขียดอืมอืมอืม
โอ้โหนี่สาวหยุดหมานตะอึงเด้อค่ะค่ะ นี่ค่ะให้พี่น้องเห็นชัดๆเนี่ยค่ะว่าเขาอยู่กันแบบไหนแบบนี้แล้วค่ะ อืม ค่ะ
เก็บไปเลย
บาวกบได้ตัวหนึ่งค่ะ
พี่
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ให้จักหน่อยเนี่ยอืมอืมพี่น้องอึ่งย่างเด้อค่ะนี่ค่ะ
เขย่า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 อืม
ดึงเชือกก่อน ค่ะ ไปรุ่นน้ำกันเด้อค่ะ พี่น้องเขียดที่สาวอยู่ไปหาเมื่อคืนมาได้เด้อค่ะนี่ค่ะ <laughs> เอ้ยพี่กบเต้น ค่ะ ที่สาวอยู่หาเมื่อคืนกับบ่าวกบเด้อค่ะก็ได้ก็เป็นโลนะพี่กบเนาะ เต้นสาวอยู่บ่กินอึ่งเด้อค่ะเลยบ่ ต้มให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เขียดก็ได้แค่นี้เด้อค่ะเขียด สาวอยู่ก็บ่กินเขียดเด้อค่ะ
แม่รู้อึ่งวะ อึ่ง
ค่ะให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะฝนตกเมื่อวานค่ะ
วันพระเว้ยวันนี้
สาวอยู่บ่กินเขียดบ่กินอึ่งเด้อค่ะเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ
เอาไอ้ปล่อยวะ เดี๋ยว
ไปหาแล้วก็ทำปลาร้าไว้
ค่ะ
เอาไว้ปิ้งกิน
อืมตัวน้อยๆปล่อยคืนแล้วตัวน้อย
ไอ้ปล่อยทำไมตัวนี้กระดูกอ่อน
เอาไปเฮ็ด
ๆนี่
อืม อย่าปล่อยมัน
อืม
ตัวน้อยกระดูกอ่อนกระดูกใหญ่กระดูกแก่ วิทเอาไว้ย่างแล้วก็ต้มยำใส่ใบมะขามใส่ใบหูเสือเขา
ค่ะ ออกหลายเด้อค่ะเมื่อคืนสาวอยู่ก็ได้หลายเติบนะคะเลยสาวอยู่บ่กินอึ่งบ่กินเขียดเด้อค่ะก็เลยบ่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งค่ะให้เบิ่งแค่นี้ล่ะค่ะ
เพราะคลิปหน้าคลิปหน้า คลิปหน้าทำให้ดูเนี่ย
ค่ะ
ให้แม่ทำให้ดู
อืม คลิปหน้าก็สิได้เดี๋ยว ถ้าได้ไปหาอีกก็สิต้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวอีสานนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะโอ้พี่น้องสะอ้อนอึ่งเด้อค่ะสาวอยู่กินบ่เป็น <laughs> สวัสดีค่ะ